ดูเหมือนว่าล่าสุดทัวร์นาเมนต์ Valorant ตอนนี้กำลังมีดราม่าที่เดือดอยู่เอาเรื่อง เนื่องจากมีทัวร์หนึ่งที่คนเข้าใจกันว่าเป็นทัวร์เฉพาะผู้หญิง ดันมีนักแข่งที่เป็นทรานส์เข้ามาร่วมแข่งขันด้วย ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็มีมาได้สักพักแล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมา และมีคนให้ความสนใจกันเยอะมาก เรื่องราวเนี่ยจะมีที่มาที่ไปอย่างไรไปฟังกันเลยดีกว่าครับ เอาล่ะทุกคนพร้อมที่จะเข้าสู่สนามรบแห่งกลยุทธ์ครั้งใหม่กันแล้วหรือยัง เพราะว่านี่ก็คือสามก๊ก Origin เกมวางแผนกลยุทธ์แนว Turn Based อาร์ พี จี และ เอส แอล จี ที่มาพร้อมกับระบบเกมสุดครบเครื่องที่สุดในตอนนี้ ในเกมเพื่อนๆจะได้สัมผัสกับระบบอัปเกรดขุนพล ที่ออกแบบมาเพื่อสร้างทีมแม่ทัพสุดเทพได้ตามสไตล์ของตัวเอง พร้อมเข้าสู่สงครามฝ่ายเพื่อช่วงชิงดินแดนที่ต้องอาศัยการวางแผนอย่างชาญฉลาด และการ พี วี พี แบบเรียลไทม์เรียกได้ว่าดุเดือดกันแบบขั้นสุด ลงไปงัดข้อแข่งฝีมือกับผู้เล่นคนอื่นได้ตลอดทั้งฤดูกาล แต่สามก๊ก Origin ไม่ได้หยุดอยู่แค่ความธรรมดาแค่นี้ เพราะพวกเขายังมาพร้อมระบบสุดพิเศษที่ตอบโจทย์กับผู้เล่นทุกสายอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น speedrun ที่จะวัดความไวและฝีมือในสนามประลองสูงสุด ที่จะให้เพื่อนๆได้เข้าไปแข่งขันแบบ cross server และมาพร้อมกับสนามสงครามเมืองที่สมดุลและยุติธรรมที่สุด วัดฝีมือกันได้แบบแฟร์ๆและตรงไปตรงมา ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมสามก๊ก Origin ก็พร้อมจะรองรับทุกคน ผู้เล่นสายฟรี งั้นก็จัดไป แค่ล็อกอินครบ สิบ วันก็ได้สุ่มฟรีไปแล้ว หนึ่งร้อย ครั้ง ยังไม่พอล็อกอินครบ สามสิบ วัน รับของรางวัลไปเลยแบบจัดหนักสุดคุ้ม สุ่มหาตัวละคร เอส อาร์ ได้จนกว่าจะพอใจ ไม่ต้องเสียเวลา reroll ไอ ดี ใหม่ และถ้าเพื่อนๆ มองหาโปรโมชั่นที่คุ้มที่สุดสามก๊ก Origin เขาก็มีให้ตั้งแต่แพ็คเติบโตจูโล่งที่จะช่วยเพิ่มความเทพแบบสุดคุ้ม ด้วยแพ็คการ์ดรายเดือนศูนย์คูปอง เติมแล้วได้คูปองคืนแบบเต็มๆ พร้อมกับกิจกรรมสนุกๆ ทั้งบน Facebook และก็ Discord ที่กำลังรอเพื่อนๆ ให้ไปรับของรางวัลกันอีกเพียบ และโค้ดพิเศษที่จะได้การ์ดอัปเดตขุนพลเทพหนึ่งใบ พร้อมกับประสบการณ์ขุนพล สามหมื่น ให้เพื่อนๆไปใช้กันได้ฟรี ยิ่งไปกว่านั้นสามก๊ก Origin ยังมาพร้อมกับพากย์ไทยแบบเต็มรูปแบบ เสียงพากย์จากทีมงานระดับมืออาชีพอย่างพันธมิตร ที่คุ้นเคยชาวไทยวัยรุ่นเด็กหนวดทั้งหลาย เพิ่มอรรถรสให้กับเนื้อเรื่องของสามก๊กจนฟินอินไปตามกัน นี่แหละก็คือสามก๊กที่สมบูรณ์แบบที่สุดในตอนนี้ ตัวละครมากกว่า ห้าสิบ ตัว สงครามฝ่ายหลากหลาย จนไปถึงสงครามกลางน้ำที่เซิร์ฟเวอร์เวียดนามยังต้องพูดถึง บอกเลยว่านี่คือเกมของแท้ที่แฟนๆสามก๊กต้องลอง ดาวน์โหลดสามก๊ก Origin วันนี้ได้แล้ว ที่ลิงก์ใต้ description เลยนะครับ จุดเริ่มต้นทั้งหมด ถ้าจะให้เล่าก็น่าจะเริ่มต้นมาจากการปะทะกันในรอบรองชนะเลิศของ Valorant Game Changer ที่เรียกได้ว่าเดือดกันทั้งในและนอกสนาม เมื่อทีม จี ทู Gozen ขวัญใจชาวยุโรปที่ต้องเผชิญหน้ากับทีมสุดแกร่งจากแดนบราซิลอย่าง เอ็ม ไอ บี อาร์ ซึ่งทั้งสองทีมเองก็ต่างมีฐานแฟนคลับเป็นของตัวเองอย่างหนาแน่นทั้งคู่ ดังนั้นนี่จึงถือได้ว่าเป็นการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง และการแข่งขันระหว่างทีมสุดแกร่งทั้งสองทีมนั้นก็จบลงด้วยชัยชนะแบบขาดลอยของทีม เอ็ม ไอ บี อาร์ ที่เอาชนะ จี ทู Gozen ไป สามต่อศูนย์ ซึ่งเป็นผลการแข่งขันที่ช็อกแฟนๆหลายคนเป็นพิเศษ โดยเฉพาะหนึ่งในนักแข่งจากทีม เอ็ม ไอ บี อาร์ ที่มีชื่อว่า เอส อาร์ เอ็น ยังได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่ออีกด้วยว่าที่ของพวกเขานั้นใช้ความสามารถเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เรียกได้ว่ามีความมั่นใจกันสุดๆและสิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าอย่างหนักหน่วงนั้น ก็คือการที่ทีม เอ็ม ไอ บี อาร์ มีนักแข่งที่ไม่ใช่ผู้หญิงถึงสองคนด้วยกัน ได้แก่ เอส อาร์ เอ็น และก็เจลลี่ โดยทั้งสองออกตัวว่าเป็นผู้หญิงข้ามเพศ ซึ่งความเป็นจริงในข้อนี้ทำให้แฟนบางส่วนโดยเฉพาะกลุ่มกองเชียร์จากต่างชาติที่ออกมาโขกสับ Riot และทีมนี้กันยกใหญ่ โดยเรื่องนี้ก็ถูกพูดถึงกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบน X หลักของ Valorant Champion Tour ที่ชาวเน็ตบางส่วนต่างก็ออกมาแสดงความเห็นกันอย่างรุนแรง และตั้งคำถามถึงเหตุผลการมีอยู่ของผู้เล่น transgender ในทัวร์นาเมนต์นี้ส่วนหนึ่งมันก็เพราะชาวเน็ตส่วนใหญ่เข้าใจกันว่าทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ถูกจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะได้สร้างพื้นที่ให้ผู้หญิงได้มีโอกาสแสดงศักยภาพของตัวเองในวงการ e-sport ดังนั้นพวกเขาจึงเรียกร้องขอให้ Riot กลับไปทบทวนโครงสร้างและกฎกติกาของทัวร์นาเมนต์นี้ใหม่อีกครั้งเพื่อป้องกันการเสียสมดุลของการแข่งขันเพราะถ้าหากไม่มีข้อกำหนดและการตั้งกติกาชัดเจนมากพอ มันก็อาจจะทำให้ทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้สูญเสียจุดประสงค์หลักของมันไปนั่นเอง หลายคนมองว่าการที่ทีมหนึ่งมีนักแข่ง transgender หลายคน อาจจะเป็นการสร้างความได้เปรียบที่ไม่ยุติธรรมต่อทีมผู้หญิงล้วน ซึ่งพวกเขารู้สึกว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ตัวของทัวร์นาเมนต์ควรจะเป็นจริงๆ แล้วประเด็นเรื่องของการแข่งขันร่วมกับนักแข่ง transgender ใน Valorant Game Changer นั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะถ้าหากมองย้อนกลับไปในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่การแข่งขันที่เริ่มมาถึงปัจจุบัน พวกเราก็จะพบว่าประเด็นนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงกันบ่อยมาก และตีกันอย่างต่อเนื่องไม่จบไม่สิ้น ต้องรู้ก่อนว่า Valorant Game Changer นั้นไม่ใช่การแข่งขันเกมทั่วๆไป แต่มันถูกออกแบบเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับวงการ e-sport ที่มักจะถูกครอบงำโดยผู้ชาย ซึ่งพวกเขามีเป้าหมายสำคัญในการเปิดโอกาสให้กับผู้หญิงและกลุ่มเพศทางเลือกโดยได้มีพื้นที่เฉพาะเป็นของตัวเองเพื่อพัฒนาทักษะและการแข่งขันระดับมืออาชีพนั่นเอง ปัญหาสำคัญก็คือ Riot เองก็ยังไม่มีวิธีการที่แม่นยำและครอบคลุมมากพอที่ตรวจสอบอัตลักษณ์และเพศสภาพของผู้แข่งขันให้ทุกคนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าพวกเขาตรงตามเกณฑ์ทัวร์นาเมนต์ที่ได้ตั้งเป้าเอาไว้หรือเปล่า เพราะอัตลักษณ์ทางเพศนั้นไม่ใช่สิ่งที่พวกเราจะสามารถยืนยันได้ โดยอาศัยเพียงแค่ข้อมูลหรือเอกสารเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะก่อนหน้านี้ในปี สองพันยี่สิบสอง ก็เคยเกิดเรื่องใหญ่เกิดขึ้นมาแล้วเนื่องจากมีนักแข่งคนหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า Dyslexis จากทีม อี คิว Series ถูกเปิดเผยออกมาว่าเขานั้นได้โกหกเพศสภาพของตัวเองว่าเป็น Non-Binary ทั้งที่ตัวเองเป็นชายแท้ทั้งแท่ง ในการแข่งขัน เอ็น เอ vct Game Changer Series สาม ตัวของ Dis ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นตัวสำรองของทีม อี คิว ในการแข่งขันรอบคัดเลือกแบบ Open Qualify ซึ่งในตอนนั้นดิสได้ตกลงกับเพื่อนร่วมทีมของเขาอีกคนหนึ่งที่ใช้ชื่อว่านาบีชู โดยได้ร่วมมือกันโน้มน้าวทีมของตัวเอง รวมไปถึงเหล่ากรรมการว่าชายคนนี้เป็น non-binary จริงๆ และตรงตามกฎของทัวร์นาเมนต์ทุกอย่าง ด้วยการร่วมมือกันระหว่างเขาแล้วก็เพื่อนร่วมทีม ก็ทำให้ดิสสามารถเข้าแข่งขันเกมนั้นได้อย่างง่ายดายและในแมตช์นั้นดิสก็ถูกทีมงานของ Riot จับได้ว่าเขานั้นมีการใช้ซอฟต์แวร์จากภายนอกที่ถูกห้ามใช้ในการแข่งขัน และเมื่อตรวจสอบกันลึกมากยิ่งขึ้น พวกเขาก็พบว่าดิสนั้นมีพฤติกรรมที่เข้าข่ายการใช้โปรแกรมโกงจริงๆ จากประเด็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้สมาชิกทีม อี คิว ทั้งหมดถูกตัดสินออกไปจากการแข่งขันทันที นอกจากนี้ดิสชายผู้ที่สร้างเรื่องราวเอาไว้ ตั้งแต่การโกหกเพศสภาพของตัวเองบวกกับมีพฤติกรรมใช้โปรแกรมโกงภายในการแข่งขัน ต้องถูกโทษแบนถึง แปด ปีด้วยกัน ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมของเขาก็ถูกโทษแบน ห้า ปีตามเพื่อนไปติดๆประเด็นครั้งนี้ทำให้ทุกคนเข้าใจกันชัดเจนว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงในส่วนนี้ยังมีช่องโหว่อยู่พอสมควร เนื่องจากการสมัครเข้าร่วมการแข่งขัน ผู้เล่นต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบผ่าน Discord โดยจะต้องถ่ายรูปเซลฟี่พร้อมพื้นหลังที่แสดงเห็นเซิร์ฟเวอร์ของ Valorant และโน้ตที่มีชื่อ Discord ไอ ดี ของพวกเขาด้วยตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้น Dis ก็ยังสามารถปลอมตัวและผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้ไปได้อย่างง่ายดายเนื่องจากกฎการตรวจสอบตัวตนของพวกเขานั้น มันไม่สามารถยืนยันอัตลักษณ์ทางเพศที่แท้จริงของผู้เข้าแข่งขันได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทำให้ Riot ต้องเจอกับความวิจารณ์จากชาวเน็ตจำนวนมาก ที่ไม่มีมาตรการตรวจสอบที่ชัดเจนและแม่นยำมากพอทำให้คนอื่นใช้ประโยชน์ในช่องโหว่ตรงนี้ได้ ซึ่งประเด็นในครั้งนี้ก็ยังคงตามหลอกหลอน Riot อย่างต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง กลับมาที่ประเด็นของทีม เอ็ม ไอ บี อาร์ และนักแข่ง transgender สองคนกันบ้าง เพราะชาวเน็ตกำลังพูดถึงประเด็นนี้กันอย่างดุเดือด อย่างแรกพวกเขาตั้งคำถามกันอย่างตรงไปตรงมาว่า นี่มันควรจะเป็นทัวร์นาเมนต์สำหรับผู้หญิงหรือเปล่า เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีผู้เล่นจากทีม Shopify Rebellion ที่มีชื่อว่าเมลได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นอัตลักษณ์ทางเพศที่กำลังดราม่าอยู่ในตอนนี้ผ่าน account ส่วนตัวของเธอ เมลเริ่มต้นด้วยการแสดงความขอบคุณต่อการสนับสนุนอย่างล้นหลามจากแฟนๆที่ติดตามการแข่งขัน แต่เธอก็ยังชี้ให้เห็นว่ายังมีสมาชิกบางส่วนในชุมชนที่พยายามแสดงออกถึงมุมมองด้านอัตลักษณ์ทางเพศ ในลักษณะที่เธอมองว่ามันไม่เหมาะสม โดยเฉพาะการที่บางคนอ้างว่ากำลังปกป้องผู้หญิงด้วยการต่อต้านผู้เล่นข้ามเพศคนอื่นๆ ซึ่งเธอก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่าทัศนคติแบบนี้มันไม่เป็นที่ยอมรับ เธออธิบายว่า transphobia หรือการเลือกปฏิบัติต่อคนข้ามเพศ มักจะถูกอ้างเป็นเหตุผลในลักษณะที่ว่าต้องการปกป้องผู้หญิง ซึ่งเธอมองว่านี่เป็นทัศนคติที่จะกดผู้หญิงลงไปอีกขั้น และยังย้ำว่าผู้เล่นข้ามเพศและ non-binary นั้น ถือเป็นส่วนสำคัญของคอมมู Game Changer ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งโพสต์ดังกล่าวของเมลก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นกันอย่างล้นหลาม และแน่นอนว่าก็ต้องมีคนไม่เห็นด้วยกับความคิดของเธอเช่นเดียวกัน อย่างความคิดเห็นนี้ของผู้ใช้งานคนนี้ที่บอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะดูหมิ่นเธอหรือว่าความคิดของเธอหรอกนะ แต่เธออยู่ในทีมที่ดีที่สุดใน Game Changer และมีหนึ่งในผู้เล่นที่เก่งที่สุดใน Game Changer ซึ่งบังเอิญว่าเขานั้นดันเป็นคนข้ามเพศซะด้วย เขาเองก็ไม่ได้เกลียดคนข้ามเพศหรอก แต่เขาก็แค่อยากดูการแข่งขันที่มันยุติธรรม และก็ออกตัวว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่มีความคิดเห็นเหมือนเขา จะเกลียดคนข้ามเพศหรอกนะ เรียกได้ว่าโต้กันไปกันมาอย่างเดือด หรือว่าอย่างผู้ใช้งานคนนี้ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่เมลโพสต์เอาไว้ว่าโพสต์ของเธอนั้น มันคงจะมีความหมายมากกว่านี้ ถ้าทีมของเธอไม่ได้มีผู้ชายจริงๆ ที่คอยแบกทีมของตัวเองอยู่ ซึ่งถือว่าเป็นการแซะกันซึ่งหน้าเลยทีเดียว สาเหตุมันก็เป็นเพราะว่าทีมของเมลอย่าง Shopify Rebellion พวกเขามีผู้เล่นที่มีชื่อว่า Fluorescent ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของทีม และเขาเองก็เป็นผู้หญิงข้ามเพศด้วยเหมือนกัน ซึ่งความคิดของพี่คนนี้ก็โดนด่ากลับแบบรัวๆ โดยหาว่าเขานั้นไม่เข้าใจถึงประเด็นที่เมลจะสื่อเลยแม้แต่นิดเดียว มากยิ่งไปกว่านั้น เพราะชายคนนี้ได้มีการโต้ตอบในประเด็นนี้ด้วยเหมือนกัน โดยเขากล่าวว่าการที่ Riot นั้นอนุญาตให้ผู้ชายโดยกำเนิดเข้าร่วมการแข่งขันที่ถูกจัดขึ้นสำหรับผู้หญิงเท่านั้น ถือเป็นเรื่องน่าละอาย และเป็นการละเมิดสิทธิของผู้หญิงอย่างชัดเจน ถึงแม้ว่าในสถานการณ์แบบนี้มันอาจจะดูไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่มากสักเท่าไหร่ แต่ยิ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้มากขึ้นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเกิดขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเรื่องปกติ และในท้ายที่สุด ผู้ชายก็จะเข้ามาครอบงำพื้นที่ หรือกีฬาที่ถูกสร้างขึ้นสำหรับผู้หญิงทั้งหมด ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆ ล่าสุดการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศระหว่าง Shopify Rebellion กับ เอ็ม ไอ บี อาร์ นั้นก็จบลงไปด้วยเป็นที่เรียบร้อย โดยทีม Shopify เป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปได้อย่างง่ายดายด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เรียกได้ว่าตบยับชนะแบบขาดลอย ยังไงก็ตามเรื่องราวกลับมาเข้มข้นอีกครั้ง เพราะมีการพูดถึงนักแข่งผู้หญิงข้ามเพศอย่าง Fluorescent ขึ้นมาอีกรอบ และครั้งนี้ก็มาจากปากของทาริก สตรีมเมอร์คนดังแห่งทีมมหาชนอย่าง Sentinel ที่ได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ด้วยว่า Fluorescent นั้นควรจะไปลงแข่งลีกหลักระดับ tier หนึ่งซะมากกว่า ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโพสต์ของพี่ทาริกในครั้งนี้มันมีเจตนาอะไรแอบแฝงหรือเปล่า หรือจะเป็นการชื่นชมฝีมือของ Fluorescent จริงๆ ยังไงก็ตามที่เห็นชัดเจนมากที่สุดเลยนั้น ก็คือกลุ่มชาวเน็ตจำนวนมากที่พร้อมใจกันตบเท้าก้าวเข้ามาสุมไฟดราม่าที่เกิดขึ้น ตลอดทั้งการแข่งขันให้มันปะทุขึ้นหนักกว่าเดิม เรียกได้ว่าเดือดกันอย่างต่อเนื่อง และไม่มีท่าทีว่าจะสิ้นสุดลงเลยแม้แต่นิดเดียว จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าดราม่าในครั้งนี้จะไปจบลงที่ตรงไหน และสุดท้ายแล้วเนี่ย Riot จะมีการออกมาเตือนใจ และจัดการกับปัญหานี้ยังไง และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้กันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ